ดึกดื่นคืนนี้เป็นคืนอายสั่ง สองเฮา ต้องไป วังวังโลกนี้ดังอายอยู่คน เดียว เพลงอะไรไปมั้ง ลองไปลองเดี๋ยวสักทีละ ไอ้เอ้ย เราก็อยากเห็นแบบพี่นาง เพราะว่ามันถึงข้าว วางไปวางมันเขาก็ตั้งใจเอาเนาะน้องเนาะ ถามว่าหักบ่บ่เฮาหักกันก็ยังมีเนาะเนาะ หักกันแพงกันเป็นว่าบ่ได้บ่ได้ไปนั่งกันกันทักทายกัน เป็นประจำอยู่ใสสูเดี๋ยวนี้สูอยู่ใส คือเราสิถามเป็นประจำ น้องแม่เนี่ยสิเอ่อตอนนี้เป็นว่าไปอยู่บริษัทนั่นบริษัทนี้ฮะเที่ยวกัน ห้างแกก็โอนเงินให้เอื้อยให้อายใส่อันนี้ก็ดีครับพี่ก็ได้ เออฟังข่าวฟังข่าวเนาะลูกของพ่อของเติมทองจันทร์นะคะมื่อนี้ก็ ซุปเปอร์เฮาก็เสียใจพี่น้องก็เสียพี่น้องแฟนเพลงก็เสียใจคือ สองมือสามมือมานี่ อันบ่ได้นอนจนว่าปวดหัว อันบอกว่าให้เบิ่งทางเพจเอาบ่เบิ่งอันรับเป็นหยัง ไอ้ตอบอยู่ว่าซั่น ถ้าว่าก็ดีที่ดอกเพิ่นเพิ่นฮักเฮาเนาะพี่นางเนาะนะคะพี่นางก็ค่ะ ค่ะพี่นางก็ให้ทำใจเด้อจ้ะเพราะว่าจากมื้อนึงเฮาก็สิคือเล่านี่ล่ะไปสิไปอยู่ดอกเบิ่งส่งพอก็เป็นโรคเดียวกันกับเรา เที่ยวถามตะกัน เจ้ากินยาบ่ละพี่ เออจะสูบยาอะไรเด้ออย่าเครียดหลายเด้อแล้วเที่ยวบอกเพราะว่าด้วยความที่เฮาเป็นโรคเดียวกันนะคะโรคโรคของนักร้อง โรคของนักดนตรีเนี่ยโรคโรคที่อายเราเป็นอยู่นะคะขอให้อาย สู่สุคติบ่ต้องห่วงอีหยัง ขึ้นสวรรค์อย่างเดียวเฮาเพราะว่าเจ้าเป็นคนดีอีหลี เราเป็นคนดีอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะ พี่เปเป้อาจารย์เปเป้ เปเป้เมืองโคราช อืม
ผมเป็นฝ่ายต่างประเทศนะครับสาธิตทองจันทร์ เป็นคนพาเราออกต่างประเทศยุโรปแน่ นิวซีแลนด์ออสเตรเลีย เรา ผมนี่เป็นคนบอกตลอดว่าครูบาเศร้ายาสูบเศร้ายาสูบตั้งแต่เรา เราเราใบพัดหัวใจรอบแรง เราเป็นคนดื้อจังหน่อยนึงเพราะว่าเราเราอดบ่ได้ เราหมักเราสูบยา ผมมีเลิกบุหรี่เลยแปดปีเราอ้วนขึ้นผมเป็นสโตรกครับ ผมเป็นอัมพฤกษ์ ถึงหามาจากอเมริกามาประเทศไทย ผมเศร้าบุหรี่ นะครับ ยังมีโอกาส ได้ต่อสู้เดี๋ยวนี้ที่ยังบ่ได้เพราะว่าขาหักใส่เหล็กขาปีแล้วมาหักอีกครับชีวิตผมกับ ครอบครัวสาธิตนี่โทรหากันตลอดครับเพราะว่าบ้านอยู่กรุงเทพอยู่ใกล้กันนะครับไปมาหาสู่เคารพกันเคารพเล่าล่ะครับ บ่ได้เป็นศิษย์ของท่องจันเดียวเคยอยู่วงสาธิตเรียนในกรุงเทพคือพวกผมต้องเรียนในเพื่อน ตอนนั้นสมัยพี่แม่เรียนวงแล้วก็ เดินสาย สู่น้ำกันมาตั้งแต่ติบห้าบาทสิบบาทกำติบแล้วพากันไปกินเข่านี่คือสาธิตทองจันทร์กับรถที่ดูแลชาวคณะ มณีมาอะไรเล่าแล้วก็ ในนามของวงมนแคนแก่นคูน ก็มีโอกาสได้มาไว้อะไรเมื่อคืนนี้บอก พี่น้องว่า มนแคนร้องเพลงปากโกรธใจคิดถึง ร้องจบเลยครับเมื่อคืนอยู่ลานแสงจันทร์ เล่ากับว่า ผู้ใดที่ฟ้องก็ฟ้องมันนี่ที่ร้องให้อาจารย์ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นร้อง ร้องปากโกรธอันนี้คือความรักความศรัทธาถือว่าสาธิต กับพรศักดิ์ถือว่าเป็นคู่ใหญ่ของศิลปินหมู่เฮาครับคู่ใหญ่ของหมอลำครับ ตอนนี้ผมตั้งพรศักดิ์คือเป็นคู่ใหญ่สาธิตคู่ใหญ่ เหลือผู้เดียวครับรุ่นหมู่เฮาเหลือเฉลิมพลคนเดียวครับ ตอนนี้อื่นจะถือมาครับขอฝากกับพี่กับน้องหมู่เฮานี่ หักกันที่เก่าในอยู่คนละวงกับหักกันที่เก่ากับชาติใจนี่พี่แม่เนี่ยเฮา แล้วก็เดือนเพ็ญนี่อยู่ใส่ทั่วหากันตลอดครับ ขอบคุณหลายๆครับอันนี้คือความจริงใจจากพวกเราครับขอบคุณหลายๆครับ